สวัสดีครับ ตี๋หนับชวนหิวนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการขอใบรับรองนะครับเราก็เข้ามาใบรับรองวัคซีนนะครับ เวลาที่เราจะไปต่างประเทศนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับพอเราเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะบอกชื่อนะครับว่าเป็นชื่อผมเองนะครับ เรากดไปที่ใบรับรองนะครับโควิด-19 นะครับ ข้างล่างนะครับเขาจะขึ้นว่าใบรับรองโควิดนะครับ อันที่1นะครับ2อันที่2คือสำหรับเดินทางต่างประเทศนะครับ เราก็กดไปที่เดินทางต่างประเทศนะครับพอกดมาตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเขาจะมีนะครับบอกว่าขอหนังสือรับรองเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ติดตามสถานะของหนังสือรับรองนะครับ เราก็ถ้าเรายังไม่เคยขอนะครับ เราก็ต้องกรอกข้อมูลก่อนนะครับ ว่าเราต้องการขอหนังสือเดินทางนะครับ พอเราติดตามสถานะนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปกรอกชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับวันที่ขออันนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ รูปแบบการขอเนี่ยเราอยากได้เป็นแบบ e-vaccine passport นะครับ เราก็กดขอไปนะครับธรรมเนียมค่าธรรมเนียมในการขอไม่มีนะครับ ตอนนี้จนถึงช่วงนี้ยังไม่เสียแล้วกันนะครับ แล้วก็สถานะนะครับ ตรวจสอบอยู่หรือกำลังตรวจสอบนะครับอันนี้นะครับตอนที่ก่อนที่เราจะขอนะครับ เราจะต้องถ่ายพาสปอร์ตหน้าพาสปอร์ตด้วยนะครับ อีกหนึ่งอันที่เรายังต้องถ่ายแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำตามระเบียบไปนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราสถานะคือเรายื่นขอไปวันนี้นะครับ ก็คือ 27 October นะครับ27 ตุลานะครับ เราได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราออกมานะครับ เราก็ไปตรงที่ใบรับรองโควิด -19 นะครับ ข้างล่างนะครับจะมีบอกว่าสำหรับการเดินทางต่างประเทศนะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะมี QR code นะครับ เราก็กดดูใบรับรองดิจิตอลได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับว่าเป็น International COVID 19 นะครับวัคซีน Certificate นะครับ ก็คือชื่อของผมเองนะครับ แล้วก็สัญชาตินะครับ หมายเลขพาสปอร์ตนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ได้วัคซีนมาทั้งหมดกี่เข็มแล้วนะครับแอสตราเซเนกา2เข็มได้วันที่เท่าไหร่นะครับไฟเซอร์อีก 1 เข็มนะครับ อันนี้นะครับพอเราได้ตรงนี้นะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากได้อย่างนี้นะครับ อยากได้แบบเป็นใบเดียวนะครับ เราตรงนี้จะมีดาวน์โหลด Certificate PDF นะครับ เป็นไฟล์ PDF นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะบอกว่าใบรับรองนะครับโควิด -19 นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ Certificate นี้ออกโดยใครนะครับ แล้วก็วันที่กดขอ นะครับ issue date นะครับขอเมื่อไหร่นะครับ ฉีดวัคซีนอะไรบ้าง วันที่เท่าไหร่ล็อตที่เท่าไหร่นะครับ ของที่ไหนนะครับ แล้ว อันนี้เป็น ฉีดที่จุดไหนนะครับเขาก็จะเขียนบอกทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับผมขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ